สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพพบกับลุงสงเช่นเคยในช่องลุงสง YouTube นะครับ วันนี้ลุงสงจะพาไปชมถ้ำปลาที่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ติดตามชมนะครับ ถ้ำปลาตั้งอยู่ที่เลขที่ 70 หมู่ 1 ตำบลห้วยผา อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน บริเวณโดยรอบเป็นลำธารและป่าเขาที่มีความเป็นธรรมชาติอยู่มาก ถ้ำปลามีลักษณะเป็นโพรงปากถ้ำและมีแอ่งน้ำขนาดใหญ่กว้างประมาณ 2 เมตร ลึก 1.5 เมตร ภายในมีแอ่งน้ำ น้ำไหลออกจากถ้ำใต้ภูเขาอยู่ตลอดเวลา น้ำค่อนข้างใสสะอาด เป็นที่อยู่อาศัยของปลาพวง หรือภาษาเหนือเรียกว่าปลาพุง หรือปลามง ปลาชนิดนี้ชอบอาศัยอยู่ตามน้ำตกหรือธารน้ำในป่า เป็นปลามีเกล็ดขนาดใหญ่ จัดในวงของปลาตะเพียนหรือปลาคราฟ ปลาชนิดนี้ไม่สามารถนำมารับประทานได้ครับ เพราะเชื่อว่าเป็นปลาเจ้า ถ้ารับประทานแล้วอาจจะมีอันเป็นไปครับ เราเดินเข้าไปชมเลยนะครับ อัตราค่าธรรมเนียมผู้ใหญ่ 30 บาท เด็ก 10 บาท ผู้สูงวัยไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับ จากด่านเก็บค่าธรรมเนียมไปยังถ้ำปลา ใช้ระยะทางประมาณ 300 เมตรนะครับ เราเดินข้ามสะพานแขวนและสะพานไม้ แล้วก็เดินผ่านไปยังสวนนะครับ ซึ่งมีทัศนียภาพที่สวยงามนะครับ เราเดินผ่านสวนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะผ่านกังหันน้ำขนาดใหญ่ที่ใช้ในการตำข้าว แล้วก็ผ่านสถานที่จำหน่ายอาหารปลานะครับ เพื่อเราจะได้ให้อาหารปลาสำหรับในการชมปลาตัวใหญ่ๆนะครับ แวะจุดเช็คอินกันก่อนนะครับ และซื้ออาหารปลาสำหรับให้อาหารปลาบริเวณปากถ้ำนะครับ เห็นแล้วนะครับฝูงปลา เดี๋ยวเราแวะให้อาหารปลากันก่อน และไปดูปลากันที่ปากถ้ำเลยนะครับ จุดนี้เราจะให้อาหารปลากันก่อนนะครับ ขึ้นไปบนปากถ้ำเลยครับ
โอ้ยนี่เขาชอบเห็นไหมเนี่ยชอบ ปลาเทวดานะเนี่ย
ถึงแล้วครับปากถ้ำปลาขึ้นไปดูที่ถ้ำเลยครับ
โอ้ดิพี่มอนมาถ่ายใกล้ๆเนี่ย ถ่ายใกล้แล้วเหรอ
เดี๋ยวส่งให้โมโมส่งให้เป๋
เออเดี๋ยวส่งให้เป๋ดู เนี่ยมหาศจรรย์โอ้โหตัวนั้น
ใหญ่มากเลยครับ
ปู่ย่า โอ้โห
ใหญ่มากเลย
โอ้โหปู่ย่าตายายเนี่ยพี่มอนมาถ่ายปู่ย่าตายายเร็ว มาถ่ายก่อนเร็วมาเร็ว
วันนี้ก็ถ่ายได้
เออ อันนี้ใกล้กว่าพี่มอน
ฉันลงขึ้นมาแต่ฉันลงไปทำอะไรอ่ะเนี่ย
แล้ว
ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ